สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเก็บยอดผักหวานนะคะ เก็บเก็บยังไงนะคะ มันถึงจะแตกยอดออกให้มันไม่ลดลงนะคะ มาดูวิธีเก็บค่ะ ให้ดูวิธีเก็บชัดๆนะคะ ว่าเก็บยังไงนะคะ ก็คือริดนี่ค่ะ ตรงนี้เนาะเราก็เด็ดออกเลยนี่ค่ะ อย่าให้เหลือส่วนตอนะคะ อย่าให้มันหักค่ะ เพราะว่ามันจะได้แตกออกใหม่นะคะ ขอเวลาเก็บก่อนนะคะ แบบนี้ก็อย่าให้เหลือนะคะ รูดรูดออกให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราเด็ดยอดก่อนแล้วค่อยมาตกแต่งอีกทีนึงก็ได้ค่ะนะคะ ง่ายๆค่ะ นี่ก็มือริบแบบนี้นะคะ จะให้ดูต้นตอมันค่ะนะคะ ยอดผักหวานเราของเราก็ไม่มีมีไม่เยอะนะคะ มีแค่สองสามต้นเองค่ะ ศึกษาจากท่านผู้รู้นะคะ เขาบอกว่าเวลาจะเด็ดยอดนะคะ ยอดผักหวานนะคะ ก็คือริดนะคะ ริดออกให้หมด อย่าเหลือตอไว้ค่ะ เพราะว่าถ้าเหลือตอไว้ มันจะไม่แตกค่ะ ถ้ามันแตกมันก็จะไม่อวบค่ะ นี่นะคะ ริดไปเลยค่ะ และพวกใบมันก็ต้องเอาออกให้หมดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าขอเวลาริดก่อนนี่นะคะ จับไปเลยไม่ต้องใช้กรรไกรนะคะ ห้ามใช้กรรไกรค่ะค่ะ ไม่ให้เหลือ ไม่ให้เหลือตอไว้เลยค่ะ นี่นะคะ แบบนี้ก็ต้องตัด ถ้าจะตัดแต่งก็ตัดตัดตรงช่วงรอยสีขาวกับสีเขียวค่ะ นี่ค่ะ รวบไปเลย รวบไปเลยนะคะเพราะว่าถ้าเราเอ่อเหลือพวกกิ่งแบบนี้ไว้นะคะ กิ่งแบบนี้ไว้ มันจะแย่งอาหารนะคะ พวกใบแบบนี้ก็ต้องเด็ดออกนะคะ เราจะไม่ใช้กรรไกรตัดนะคะ เก็บง่ายๆค่ะ มือเด็ดไปเลยค่ะ อันนี้ก็มีมาเยอะนะคะ มีมาเยอะประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวจะไปแกงค่ะ แกงใส่ปลา หรือบางคนก็เอาไปผัดอร่อยนะคะ เก็บยอดหมดแล้วทีนี้เราก็รูดใบมันทิ้งเลยนะคะ มันจะได้ไม่แย่งอาหารเนาะมันจะได้แตกยอดอ่อนให้เราอวบๆค่ะ ลิดออกเลยค่ะรูดเลยค่ะ รูดทิ้งเลยค่ะเดี๋ยวมันก็จะออกใหม่ค่ะ นี่นะคะ พอดีต้นมันยังเล็กอยู่ค่ะ ก็รูดเลยนะคะรูดเลยค่ะ นี่ค่ะ จับรูดเลยค่ะ อย่าเหลือไว้ใบไว้นะคะแบบนี้ก็เหลือไว้ไม่ได้นะคะมันจะแย่งอาหารนะคะ ดูนะคะเก็บหมดแล้วเราก็ริด รูดใบออกให้หมดเลยนะคะมันจะได้แตกใหม่ค่ะค่ะ อันที่เหลือเล็กๆขึ้นมาเล็กๆเราเอาไว้ก่อนอาทิตย์หน้าค่อยเก็บก็ได้แต่ว่าข้างล่างมันเราก็จะเหลือไว้ สัก สองสามกิ่งนะคะเพื่อเป็นการสังเคราะห์แสงของต้นค่ะ ให้ดูนะคะผักหวานหลังจากเราเด็ดไปประมาณสามอาทิตย์ค่ะ มันก็จะแตกนะคะเด็ดเสร็จเราก็ตัดแต่งกิ่งเนาะ มันก็จะแตกแบบนี้นะคะ เราอย่าให้มันขึ้นสูงค่ะขึ้นสูงเก็บยากเนาะเห็นไหมเหลือแต่ใบข้างล่างๆข้างบนเราก็รีดใบออกให้หมดนะคะ ตกแต่งตัดแต่งกิ่งมันก็จะออกใหม่แบบนี้แหละค่ะให้เราได้เก็บรับประทานค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พามาเก็บผักหวานแล้วก็ดู ว่ามันเป็นยังไงระหว่างที่เราเก็บตัดแต่งกิ่งนะคะ ผลก็อย่างที่เห็นนะคะนะคะว่ามันเป็นยังไงเจอกันคลิปใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ